สวัสดีครับสำหรับมายากลในคืนนี้ครับมายากลชุดนี้ครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ เอาไพ่ไปสับเลยครับ ทำไม่ได้เหรอฮะอ๋อ <laughs> ผมลืมไป เพราะว่าท่านผู้ชมไม่ได้อยู่กับผมใช่ไหม ขี้เกียจสับด้วยใช่ไหมครับผมเข้าใจ นอกจากแค่ดูนี่ก็ขี้เกียจแล้วใช่ไหมยังจะมาสั่งให้มาสับไพ่อะไรอีกโอ้วุ่นวาย ถ้างั้นผมสับให้แล้วครับหลังจากนั้นฮะผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ แบ่งไพ่เป็น3กองครับกองละ5ใบเลือกไพ่จากตรงไหนก็ได้เลยฮะ ฮะ ไม่ได้เหรอครับโอเคงั้นผมทำให้ <laughs> เอาข้างบน5ใบฮะตรงกลางอีก5ใบ ข้างล่างอีก5ใบเอาแบบสุ่มๆเลย ตอนนี้เราได้ไพ่3กองแล้วครับกองละ5ใบอยากจะสับกันไหมฮะ3กองนี้ อยากเหรอครับจัดไป สับแบบว่า เหมือนหาว่าลูกบอลอยู่ในแก้วไหน มองทันไหมครับว่ากองไหนคือกองไหน <laughs> หลังจากนั้นครับยังไม่พอฮะ สับเองเลยไหม <laughs> โอเค รู้สึกว่าเราจะได้แล้วนะ พอเราสับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเลือกไพ่มันเลือกมา1กองเลยครับเอากองไหนก็ได้1กองนะฮะ เอากองนี้เหรอครับ หรือนี้เอานี้ละกันมันดูห่างไกลใช่ไหม ไม่เกี่ยวเลย พอเราเลือกไพ่ได้1กองแล้วครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ แบ่งไพ่มาครึ่งหนึ่งในกองที่ท่านผู้ชมเลือกครับแล้วก็ดูไพ่ด้านใต้ครับแล้วก็จำเอาไว้ว่าได้เลขอะไรโอเคนะฮะห้ามลืมเลยนะครับเพราะว่าถ้าลืมเนี่ยจบกันฮะมายากลนี้ ได้นะครับหลังจากนั้นฮะ รวมกันเข้าไปเลยครับ เราไม่สามารถรู้ได้ฮะว่าตอนนี้เนี่ยไพ่อยู่ที่ไหนและมันคืออะไรครับ ผมครับไม่รู้ไม่ใช่ท่านผู้ชม ทีนี้ฮะ สิ่งที่ผมจะทำครับผมจะเอามือเนี่ยนะฮะลูบไพ่แบบนี้ฮะ เพื่ออะไรเหรอครับ ทำให้ท่านไพ่ของท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะมันหายไปครับ หายไปในกองไพ่นี้แหละครับ ไม่เชื่อเหรอมาดูกัน3ใบบนดู3ใบบนกันก่อนนะฮะ มีไหมครับไพ่ที่ท่านผู้ชม ดูไว้ไม่มีนะ3ใบต่อมาครับ มีไหมฮะ ไม่มีเหรอครับโอเค3ใบต่อมาฮะ มีไหมครับ ไม่มีเหรอฮะ แล้ว4ใบต่อมาเลย ก็ไม่มีเหรอฮะ อ้าวหายจริงๆแต่ผมพอจะ อ๋อผมเห็นแล้วครับไพ่ที่ล่องหนไป มันคือ2ข้าวหลามตัดใช่ไหมฮะ อย่าอึ้งครับอย่าอึ้ง สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ครับผมจะวางไพ่โชว์มาเรื่อยๆเลยฮะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับบอกอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมต้องการ เริ่มเลย จะโชว์ไพ่แบบนี้ฮะ ตรงนี้เหรอครับ บอกอยู่ตรงนี้ชัวร์นะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมท่านผู้ชมบอกหยุดได้ตรง2ข้าวหลามตัดพอดีมองเห็นไหมฮะ2ข้าวหลามตัดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ก่อนข้างๆ7แบบนี้ฮะจับตาดูไว้ให้ดีๆนะครับ ที่อยู่ข้างๆ7ระหว่าง7กับคิงคือ2ข้าวหลามตัดดูนะฮะ ผมจะเอามือถูแบบอีกทีครับแบบตอนแรก ให้ไพ่มันกลับมาครับ มันคือเลขอะไรนะครับไพ่ที่ท่านผู้ชมได้ตัดได้ และได้จำเอาไว้2ข้าวหลามตัด ก็จบแล้วครับสำหรับมายากลในคืนนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ก่อนจะไปเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ครับที่ผมได้โพสต์มายากลเก่าๆเนี่ยนะครับผมได้ ใส่ลิงก์ Facebook ของผมเนี่ยครับผิดไปหลายคลิปเลยแล้วน่าจะใส่ผิดไปนานแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครที่เคยเข้า Facebook ผมแล้วมันเข้าไม่ได้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจฮะตอนนี้เนี่ยผมได้แก้ไขไปแล้วลอง เข้าไปรับชมกันดูใหม่แล้วกัน ก็ ฝาก รับสมัครข้อมูลใน Channel YouTube รวมถึงติชมใน Facebook ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ บ๊ายบาย Thanks for watching.